ส่วนการมอบทุนที่จังหวัดมหาสารคามค่ะได้มีการจัดพิธีขึ้นที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นผู้แทนพระองค์ ประทานทุนการศึกษาให้กับเด็กออทิสติก และเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม เบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ทุนค่ะ ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน หกแสนห้าหมื่น บาทนำกัน โดยมีนางสุดารัตน์แบ้วบัณฑิตนะคะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมกับนายบุรินทร์สารีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน คณะครูผู้ปกครอง และนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคามนะคะ เข้าร่วมในพิธีเทื่อนี้ จากนั้นทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองเพิ่นก็ได้มีการอ่านพระราชดำรัสนะคะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และตัวแทนผู้รับประทานทุน ได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นไปเยี่ยมชมนิทรรศการค่ะ การแสดงผลงานทางวิชาการ ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมแจกอาหารกลางวันให้กับเด็กและผู้ปกครองที่มาร่วมงานในเทื่อนี้ค่ะ